เฮ้สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีค่ะยัง่
สวัสดีคะ
เฮ้ วันนี้ daddy มามีแล้วก็น้องจัสมินจะมากินมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกมาม่านี้มีความเผ็ดเท่ากับพริกหนึ่งร้อยเม็ดเลยนะเพื่อนๆ มามีกับ daddy จะมากินแข่งกัน นี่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 
ดูพริกซะก่อน
ดูพริกซะก่อน เออ เอาอันนี้ลุยแล้วเหรอ เราจะบินก็กินใช่ไหมเนี่ย
ให้จะมีสตาร์ทก่อนเพื่อนเลย
โอ้ยมาดูกันว่าใครจะชนะนะครับ
นะแล้วได้อะไรอ่ะ
ชนะแล้วได้อะไร ชนะแล้ว ใช้คนที่แพ้ทำอะไรก็ได้
ว้าวโอเค
โอเค เอาโชว์เดี๋ยวนี้ขอดื่มก่อนแล้วกันดื่มน้ำก่อน
ผมจะกินนมก่อนมีเอานมไหมคะ
แค่เห็นสีพริกเดี๋ยวนี้ก็เหงื่อแตกแล้ว เราต้องมีท็อปปิ้งด้วยนะเผื่อเผ็ดมากๆเราต้องกินท็อปปิ้งงั้นเดี๋ยวจะแสบท้อง เราต้องกินก่อน นี่อาจจะมีไข่ไข่นึ่งเป็นท็อปปิ้ง เอากินท็อปปิ้งก่อนเลย นี่ อ่า อื
อื
ม
ม
อืม
น้ำจิ้มมันอร่อย
ไม่เห็นจะเผ็ดเลย
ยัง
ไม่ใช่มาม่า เอาแล้วนะ
พริกนี่ไม่กินได้ไหม
ได้ไม่ต้องกินพริกก็ได้เพราะเผ็ดอยู่แล้ว ลุย คำแรก อืม
เผ็ดนะได้เรื่องอยู่
โอ้น้องจัสมิน ไปต่อเลยน้องจัสมินไปต่อ อืม อืม เข้าใจแล้วว่าทำไมเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลก อ
ก็กินสามคำเอืง
มอร่อยไหม อร่อยค่ะ นี่ เห็นพริกไหมแต่ดีไม่กิน
<laughs> โชว์ไปนึกว่าจะกิน เผ็ด
เผ็ดมาก แต่เดี๋ยวนี้ยังไหวอยู่
เขาก็ไหว
ขอตัวช่วย อืม อืมอ๋อหนูกินเลย ปากกะลีเผ็ดละไม่รู้รสแล้วเดี๋ยวกินช้อนหนูเดี๋ยวหนูจะเผ็ด เริ่มชาเริ่มชาลิ้น พี่ไม่ไหวยอมแพ้ได้นะ
อืมถึงไงต้องยอมแพ้เขา เขาว่าเขากินเผ็ดกว่านะ
อืม
ใครจะยอมแพ้ใครกันแน่
หนูไหวหรือเปล่า <laughs> ห้าม นี่ ดูนี่ จะมีลุย เอา อันนี้จะกินพริกให้ดู
กินเลยกินเลยกินเลย
เม็ดใหญ่
ไหน
นี่นะ นี่เม็ดนี้
อื
อืม
มไม่ใช่แล้ว ไม่เห็นนะมันหล่นลงเมื่อกี้อะ
เอาเหรอ อืม ไม่ไหว
ขนาดไม่ได้กินพริกยังเผ็ดขนาดนี้ ถ้ากินพริกเข้าไปเนี่ย จบ
เราเป็นลูกผู้ชายเราจะยอมแพ้ผู้หญิงไม่ได้ลุยครับ
มินอิ่มหรือยังคะ
อืม จะเป็นกินสบายนะลูกชิวๆเลยเหรอ เอาเดี๋ยวนี้กับมามี่อ่ะ มาม่าพริกร้อยเม็ดนะต้องของน้องเจมินล่ะมาม่าอะไร ยำยำช้อนน้อยป่ะ อืมเดี๋ยวนี้ขอไข่ นี่
ใกล้แล้วนะของมันไม่ใกล้แล้วนะ
มามี่มามี่มีดูดูอะไรอ่ะ
ไหนอะ ตรงไหน ไม่เห็นมีเลยอ้าว โอ้โห อะไรเนี่ย
เอานี่ไงเดี๋ยวนี้กำลังจะตักใส่เห็นไหมเนี่ยดีกำลังตักใส่จะช่วยไง จะช่วย อืม
เผ็ดไหมคะ
ลุย ไหวเปล่ามีนี่จะหมดละ
โอ้โห
อืมอืมอืม
แต่เหมือนมีโชว์ให้กล้องดูเมื่อกี้มันเหมือนมันจะน้อยกว่านี้นะ อันนี้เหมือนมันเพิ่มขึ้นมานะ
ลุยครับ อืม เชียร์ไงเอ้ยเป็นเชียร์ไง
เชียร์ใครคะ เชียร์มามีไหนเชียร์ดิ เชียร์มี
ลุย อ่า โอ้ อ่า อืม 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 อืมอืม อ่า มันมี ดีจะชนะแล้ว
นี่ก็เหลือนิดเดียวนะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม
เย้มีชนะแล้ว
อ่า อ่า อันนี้แพ้แล้ว แพ้ได้ไง
อ่ามีชนะ อย่างนั้นแบบนี้ก็สั่งให้เดี๋ยวนี้ทำอะไรก็ได้
ใช่ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละผมมีได้กลิ่นไหม เออ เดี๋ยว
นั่นแหละ
ไข่เน่าเหรอ ก็ไม่เน่านะ หรือว่า อย่านะ จะปินอื้อ
ของแท้เลย
จะปินอื้อเหรอ เอาหน่านี่
มันมีของใช้เสียเลยแล้วกันก็คือเด็ดดีต้องไปล้างเออน้องจัสมินไปเลย ไปเลย
ล้างอื้อเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลย ล้างอื้อเลย
ไปแล้ว ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้น้องจัสมินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจัสมินทำคลิปออกมาต่อไปเรื่อยๆและอย่าลืมนะกดกระดิ่งด้วยนะกิ้ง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 จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป อย่าลืมซอมบี้ภาคสามกำลังรอเพื่อนๆอยู่นะ แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
The clock, the clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.